สวัสดีครับ ใส่ห่อกลับบ้านนะครับเช้านี้อยู่กันที่ฮานอยนะครับ ก็ มาที่เวียดนามนะครับออกนอกประเทศครั้งที่2หลังจากสถานการณ์โควิดนะฮะตอนนี้ก็ ผมกำลังหาของกินนะฮะที่เขาเรียกว่าเป็นของเด็ดของที่นี่นะครับก็ ยังเช้าอยู่เลยตอนนี้นะฮะแต่ว่าที่เวียดนามเนี่ยฝนตกตลอดวันตกตลอดคืนเลยนะฮะตอนนี้จะ8 โมงแล้วก็เริ่มคึกคักนะฮะดูรถลานี่มากมายเลยทีเดียวนะครับคนเวียดนามเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ไม่ใส่แมสกันแล้วนะตอนนี้ตาม outdoor เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่กันละเริ่มกลับมาคึกคักนะเวียดนามใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับตอนนี้ไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้แค่พาสปอร์ตนะฮะ ประกันก็ไม่ต้องใช้ ผลวัคซีนก็ไม่ต้องใช้ ATK ก็ไม่ต้องใช้นะฮะเดินหาร้านอยู่ ประธานาธิบดีบารักโอบามาเคยมากินนะฮะ อะไรนะเขาเรียกบุญจ๋าบุญจ๋า น่าจะใกล้ถึงแล้วนะฮะ โอ้เจอเขียงหมูเขียงหมู เดี๋ยวดูเขียงหมูฮะ คือเมื่อกี้นี่เจอคนเวียดนามนะฮะพอเห็นเป็นคนไทยเขาก็ทักทายนะครับแล้วก็เมื่อคืน ฟุตบอลเราเพิ่งแพ้เขานะฮะแล้วเขาก็ได้แชมป์แล้วแบบ big party ครับเขาบอกเลยว่าถ้าฮานอย ถ้าเวียดนามได้แชมป์เนี่ยฮานอยจะเป็น big party นะฮะซึ่งก็จริงนะ บีบแตรกันทั้งคืน โบกธงมอไซค์นะฮะ ครับก็คือร้านนี้นะเดี๋ยวให้ดู บุญหล่อ บุญจ่า one and this one มาอยู่ในร้านนี้นะครับ ร้านนี้นี่บารักโอบามาเคยมานะฮะแล้วเขาบอกว่าไอ้บุญจ๋านี่เด็ดมากมันเท่าที่ผมดูมามันก็จะเป็น ขนมจีนนะกับหมูย่าง เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศร้านนี้นึงนะครับ Thailand. Yes, Thailand. ก็มีคนทักทายตลอดนะเพราะเราเป็นคนไทย เขาก็มีความสุขกันนะฮะเมื่อวานบอลชนะ ตอนแรกเข้ามามีแค่โต๊ะเดียวนะแล้วก็มีเราที่เข้ามาวอร์มเราแต่ตอนนี้ในร้านนี่คนเต็มเลย เขาเรียกว่าบุ๋นจ๋านะฮะก็เป็นเหมือนกับ หมูย่างนะฮะมาในน้ำซุปนะฮะแล้วก็มี ขนมจีนนะฮะขนมจีนให้แล้วก็มีผักนะครับ แล้วก็ผมสั่งอีกอย่างนะไม่รู้อะไรมั่วมาเลยนะฮะ นี่คือบุ๋นจ๋านะครับ อันนี้คือที่สั่งนะฮะมันก็จะเป็นเหมือน หมูย่างนะฮะมาในน้ำซุป เวลากินเขาก็จะใส่ ขนมจีนกับผักเข้าไปเลยนะฮะ ชิมน้ำซุปก่อนนะฮะ น้ำซุปแบบ แหลมๆเลย หวานเปรี้ยวนิดๆนะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่าหมูย่างกินหมูย่างกินไหมอ่ะ ลองดูครับ นี่นะ ตอนนี้คนเต็มร้านเลยครับ บางคนก็ใส่ผักไปในนี้เลยนะแต่ผมกินผักแยกอ่ะ เดี๋ยวมันต้องใส่พริกกับกระเทียมด้วยนะ เดี๋ยวจะลองนะฮะ มันก็เป็นเหมือนปอเปี๊ยะกรอบนะฮะ ร้อนๆนะฮะ ลองดูครับ อร่อย Em ơi, nem đâu? ร้อย พริกนะครับ กระเทียมกระเทียม Thank you. กระเทียมกับพริกมาแล้วนะครับ ไป โคตรดี คำนี้เต็มเต็ม แนะนำใครมาผักดีบ้าง อะไรไม่รู้ หอมดิ มาฮานอยก็ลองนะครับ ราคา 60,000 บุญจ๋านี่ 60,000 ดองนะครับ ส่วนไอ้ที่เป็น ปอเปี๊ยะนี่ประมาณ 35,000 ดอง 60,000 ดองก็ประมาณ90ได้เนาะ คูณ ตัดเลขศูนย์ออก3ตัวแล้วคูณ 1.5 ประมาณ90 บาท แต่ชุดใหญ่นะเซ็ตอิ่มอ่ะ นี่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ผักก็เยอะผักก็เยอะ คนเวียดนามรอบๆก็อัธยาศัยดีนะเขาก็ทักทายเห็นเราเป็นคนไทย ข้างในเป็นไง คำใหญ่ๆ บาย โอเคครับเสร็จแล้ว ก็คิดว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดน่าจะ 150,000 ดองนะเพราะว่าราคาเขาชัดเจนนะครับก็ดีกินอย่างนี้มีราคาชัดเจน โอเคเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน บ๊ายบาย Hello
มีหวาน
คนที่นี่อาจจะใส่ดีนะครับ How much? 14.
30 màu.
โอเค โอ้ thank you ครับทั้งหมดก็ ตอนแรกนึกว่าแสนกว่า นึกว่า150,000สรุปคือ 95,000ได้ทอนมา10,000นะฮะ เอออิ่ม เดี๋ยว ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว โอ้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยใครมาแนะนำเลยนะฮะ ร้าน search ว่าร้านที่โอบามามากินในเวียดนามก็ได้นะผมว่าง่ายดี นะ เดี๋ยวโอเคเราแค่นี้ก่อนละกันใส่ห่อกลับบ้านนะครับเดี๋ยว ก็จะพยายาม เดินทางนะฮะแล้วก็ ไปกินพวก เน้นสตรีทฟู้ดหรือว่าอาหารประจำท้องถิ่นนะครับ โควิดเริ่มคลี่คลายไปไหนง่าย กลับบ้านเราก็ง่ายนะฮะใช้แค่ Thailand Pass กับ Passport ครับสำหรับเทปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ